មិនបាក់និយាយយូរទេបាទ ម៉ែចាំច័ន្ទក៏តែងខ្លួនរួចហើយបាទ នៅចាំចេញតពីខ្មាត ចាក់ទៅអាបង
นี่จะทำการขึ้นแล้วครับ
สนุกค่ะ
สนุก
<laughs> แต่จะกลับแล้วเนี่ย โอ้ น่าจะอยู่อีกเนาะ
โอ้ จะไปขายของก่อนนะ มันไม่
เฮ้ย
อันนี้อยู่ไหนครับนี่
ถ้าจ้างงานเท่าไหร่
ละหานทราย
อ๋อ ละหานทราย จ้างเท่าไหร่ ชั่วโมงละเหรอ ชั่วโมงละมั้ง เอาเป็นงานละ
เป็นชั่วโมง 4 ชั่วโมงไหมนี่ ถึงไหม 4 ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
แล้วแต่เด็กไงครับ อ๋อ
เมื่อวานก็ไป 3-4 ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ เจ๋ว เจ๋วมากเลย
ถามราคา
ครับ ราคา เจ๋วมากเลย
เท่าไหร่ ถ้าเป็นงาน งานละเลยเหรอ หรือชั่วโมง 7,000 จ้ะ
ในคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อยู่พิกัดอยู่ละหานทรายครับ ติดต่อได้นะครับผม ครับ